สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งครับกับรายการ Bangkok Green ครับและวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปหาสถานที่ผ่อนคลายสไตล์รีสอร์ทกันครับและวันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สวนวนธรรมครับซึ่งสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับเปิดโอกาสให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้ามาทำกิจกรรมต่างๆครับอาทิเช่นการปฏิบัติธรรมการออกกำลังกายปั่นจักรยานและมีสถานที่ให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้วิ่งออกกำลังกายในลานอเนกประสงค์ด้วยครับเอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับเราไปชมภาพบรรยากาศสวยๆของสวนแห่งนี้กันดีกว่าครับไปชมกันเลยครับ
สังคมเมืองในปัจจุบันทุกวันนี้ต่างเต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความวุ่นวาย และการแข่งขันที่สูง จึงทำให้ผู้คนในทุกวันนี้มีความใส่ใจต่อกันน้อยลง จากสังคมในสมัยก่อน วิถีชีวิตที่เรียบง่าย ที่คนในสมัยนั้นมีทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างเพียงพอ เมื่อการมีธรรมชาติที่ดีทำให้ก่อเกิดธรรมชาติที่ดี ผู้คนในสมัยนั้นจึงมีสุขภาพจิตที่ดีครับ ในปัจจุบันสังคมเมืองมีการพัฒนา มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ประกอบกับการมีประชากรเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้สิ่งปลูกสร้างต่างๆ มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นตามลำดับครับ ซึ่งนั่นหมายถึงการที่สังคมเมืองต้องขยายลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ธรรมชาติ ทำให้ต้นไม้และธรรมชาติต่างๆ ลดน้อยลงไปครับ ทางกรุงเทพมหานครได้เห็นถึงปัญหาตรงจุดนี้ จึงได้มีแนวคิดที่จะนำธรรมชาติและธรรมะเข้ามารวมไว้ด้วยกัน เพื่อให้คนเมืองนั้นได้เข้ามาใช้ประโยชน์ มาออกกำลังกาย มาพักผ่อนหย่อนใจ และมาปฏิบัติธรรม ในรูปแบบของสวนสาธารณะครับ สวนสาธารณะจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คนเมืองสามารถที่จะเข้ามาสัมผัสกับความเป็นธรรมชาติได้ทุกวัน และทุกวันนี้มีสวนสาธารณะในเมืองเกิดขึ้นมากมาย เพื่อตอบสนองความต้องการในธรรมชาติของคนเมือง ให้ผู้คนที่เข้ามาอยู่ในเมืองได้มาพักผ่อนหย่อนใจ ออกกำลังกาย และทำกิจกรรมต่างๆ ที่มักจะเห็นรอยยิ้มและความสุขของผู้คนที่เข้ามาใช้บริการในสวนสาธารณะอยู่เสมอครับ วันนี้รายการ Bangkok Green ขอพาท่านผู้ชมมาพบกับสวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่มีต้นไม้หลากหลาย บรรยากาศที่ร่มรื่นติดริมน้ำ เครื่องเล่นออกกำลังกาย และยังมีกิจกรรมปฏิบัติธรรม ซึ่งเหมาะแก่การมาพักผ่อนของผู้คนในเมือง และสวนสาธารณะแห่งนี้ก็คือสวนวรรณธรรมนั่นเองครับ จากถนนเฉลิมพระเกียรติ สวนแห่งนี้สร้างบนที่ดินบริเวณด้านหลังของสวนหลวงร.9 แขวงหนองบอน เขตสวนหลวง สวนแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นควบคู่ไปกับการพัฒนาเมือง และการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างแท้จริง จึงได้เริ่มพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวขึ้น โดยได้จัดสรรพื้นที่จำนวน 9.8 ไร่ เป็นเคหะชุมชน เพื่อรองรับชุมชนร่วมใจพัฒนาเดิม และพื้นที่อีกส่วนหนึ่ง ที่ทำเป็นสวนสาธารณะจำนวน 38 ไร่ 3 งาน 46 ตารางวา ซึ่งนอกจากจะใช้สถานที่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจตามปกติแล้ว ยังเป็นที่สำหรับพัฒนาจิตใจและอารมณ์ โดยได้เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2545 และได้แบ่งการดำเนินการออกเป็น2ระยะ คือ ระยะที่ 1 ปรับปรุงพื้นที่โดยการก่อสร้างองค์ประกอบของสวน อันได้แก่ ขุดสระน้ำพร้อมเขื่อนกั้นดิน ถนน สะพาน เรือนเพาะชำ ศาลาพักผ่อน ป้ายชื่อสวน พร้อมติดตั้งระบบน้ำประปาและไฟฟ้าภายในสวน ระยะที่ 2 ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ที่ส่วนที่เหลือ และก่อสร้างอาคารและลานปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ อาทิ อาคารปฏิบัติธรรม ลานสมาธิ กำแพงพุทธประวัติ สวนปริศนาธรรม อาคารที่พักสำหรับผู้ที่เข้ามาปฏิบัติธรรม และอื่นๆครับ สวนสาธารณะแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของสวนหลวงร.9 ถึงแม้สวนสาธารณะแห่งนี้จะตั้งอยู่ใจกลางเมืองที่การสัญจรพลุกพล่าน แต่สวนสาธารณะแห่งนี้กลับเต็มไปด้วยความเงียบสงบ จึงสร้างความสงบให้แก่ผู้ที่เข้ามาใช้บริการได้เป็นอย่างดีครับ